เอ้า รถดับ ทุกคนรถดับแต่ตามไม่ได้ด้วย เอาบันไลละ ก็กราบสวัสดีชาว Facebook ชาว YouTube ชาว Instagram ชาวโซเชียล ชาวบงชาวบ้านทุกชาวเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับ Boom on thewayn วันนี้เราก็จะพาไปเซเว่นหน่อยถ่ายทรงเด่นวะช่วงนี้ไม่มีคลิปอะไรจะถ่ายทนดูกันหน่อยนะครับทุกคนโอเคเราก็ไปกันเลยดีกว่า ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้วนะ ฝนก็เริ่มจะตกบ่อยแล้ว ผมเลยต้องรีบทำคลิปแบบเร็วๆเลยอะรอเย็นๆไม่ได้แล้ว ฝนแม่งตก เอ้า อีหยังนี่ทำไมดับล่ะ รถเป็นไรวะ บิดไม่ค่อยขึ้น เอ้ย นี่ผมบิดหมดแล้วเนี่ย ทุกคน เมื่อวานเพิ่งล้างสงสัยน้ำเข้าอะไรปะวะ เฮ้ย มันสะดุดสะดุดอะ เอ้า เป็นอะไรอย่างนี้ เฮ้ย น่ากลัวปะ ผมว่าผมวนกลับบ้านก่อนดีกว่า มันเป็นอะไรไม่รู้อะทุกคน เนี่ยมันบิดไม่ค่อยไปเลยอะ เฮ้ย เมื่อกี้วูบ บันไลแล้ว บักมดแดง น้ำมันก็มีนะ เพิ่งเติมมานะ เอ้า รถดับ ทุกคนรถดับแต่ตามไม่ได้ด้วย เอ้าเฮ้ย เอาบันไลละ ทุกคน เฮ้ยไฟก็มานะ เอาเป็นไรอะลูกบักมดแดง ลองตาติ้งกันนะครับ โอ้ โอ้ ขอโทรถามช่างก่อนนะครับทุกคน โอ้โห ฮัลโหลช่างรถสตาร์ทไม่ติดอ่ะ ใช่ ไฟมานะ แต่รถเหมือนไม่มีกำลังเลยอะ ฮะ เครื่องพังเหรอ ฮะ เครื่องพังเหรอ โอ้ จริงเหรอช่าง อาการเครื่องพังใช่ไหม โอ้ โอเคช่างเดี๋ยว ผมเอารถไปทิ้งไว้ให้ โอ้ ทุกคนครับ พังซะแล้ว โอ้ไม่ลูก ผมต้องส่งมันไปซ่อมก่อนนะครับ โอ้ เราคงไม่เจอกันอีกนานเลยอ่ะ โอ้ เครื่องพังแล้ว โอ้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก็นะครับ ผมเสียใจอ่ะ ผมต้องเอาบักมดแดงไปซ่อมก่อนนะครับ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาการของไอ้เจ้าบักมดแดงกันนะครับ สรุปเป็นที่อะไร แต่ผมก็ดูอาการแล้วน่าจะเครื่องพังจริงๆอะครับ สตาร์ทไม่ติดเลย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
I'm blue, I die, I